เมื่อมี input speech เข้ามาเนี่ยเราก็ใช้ input speech นั้นในการปรับโมเดลในขณะนั้นเลยนะครับ เพื่อที่จะ ให้ environment ในขณะนั้นใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็เลยเป็น เทคนิคที่เรียกว่า online adaptation นะครับ หลักการก็คือเมื่อ input speech เข้ามาปุ๊บ ก็ทำการ ทำ transcription นะครับ ก็คือทำ ASR นะครับ ก็จะได้ flow list ออกมา แล้วเอา flow list ตรงนั้นนะครับ กับ input speech มาทำ adaptation แล้วก็เอาโมเดลที่ adapt ได้เนี่ย มาทำการ recognize อีกรอบหนึ่งนะครับ เทคนิค ที่เขานิยมใช้กันนะครับใน online adaptation เนี่ย เขาเรียกว่า piecewise linear transformation หรือ PLT นะครับ หลักการมันก็คือการประยุกต์ใช้ตัว model selection นะครับ นั่นก็คือเลือก environment ที่ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่เรามีออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เอาโมเดลนั้นเป็นโมเดลตั้งต้นนะครับ แล้วก็ adapt ด้วย MLR adaptation นะครับ adapt ด้วย MLR adaptation อันนี้คือเป็นเทคนิคที่ให้ผลดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัว baseline ที่เราใช้ในการตั้งต้นนะครับ ในการตั้งต้น นะครับ จริงๆแล้วระบบอันนี้มันก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ปัญหาแรกก็คือว่าตัว MLR เองนะครับ ถึงเราจะบอกว่ามันเป็นเทคนิคในการ adaptation ที่เร็วที่สุดและใช้ Data น้อยที่สุด แต่ว่าเสียงเพียงเสียงเดียวเนี่ย มันไม่ได้ช่วยเลยที่จะทำให้ตัว โมเดลเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้นะครับ ถ้าในกรณีที่เป็น isolate word เนี่ยโมเดลแทบไม่มีการเขยื้อนเลย แต่ถ้าเป็นใช้ในกรณีที่เป็น broadcast news หรือว่า Data ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย ไอตัวเนี้ยเริ่มมี accuracy ที่ดีขึ้นแล้ว แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราเช็คกับ isolate เนี่ยเทคนิคเนี้ย ไม่ได้ผลนะครับ ในส่วนในการทำ adaptation ไป ต้องการ Data นะครับ อันที่ 3 ก็คือว่าในส่วนของตัว model selection เองเนี่ย ก็ มีข้อจำกัดนะครับ ในเรื่องของ limit จำนวนนะครับ limit จำนวน noise ที่ใช้ในการสร้าง ถึงแม้ว่าตัว tree เองเนี่ย จะได้โมเดลเพิ่มขึ้นมานะครับ จากในการรวม noise แต่ละ noise ระหว่างทางเนี่ย แต่มันก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีนะครับ ก็สิ่งที่ NECTEC พัฒนา นะครับ สิ่งที่ NECTEC พัฒนา ขึ้นมาเนี่ยเราพัฒนาออกมา 2 ส่วนนะครับ ก็คือในส่วนของทำ adaptation model เองนะครับ แล้วก็ทำในส่วนของ selection model เองนะครับ คอนเซปต์เดิมนะครับ คอนเซปต์เดิมของการ ของการทำ model selection นั่นก็คือว่าสร้าง noise เตรียมไว้ก่อนใช่ไหมครับ หลาย ๆ ชนิดนะครับ ทั้งแบบ ชนิดเดียวแล้วก็หลาย ๆ ชนิดรวมกันนะครับ เป็น pattern ไว้นะครับ ซึ่งมันทำให้เปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับ เราก็พัฒนาเทคนิคนะครับที่เรียกว่า HMM interpolation ขึ้นมานะครับ แทนที่เราจะเก็บ noise ทุกชนิด ทุก structure ไว้นะครับ เราจะเก็บเฉพาะ noise ที่มันเป็น individual นะครับ แล้วเมื่อมาใช้การจริงเราก็ผสมขึ้นมาใหม่ในเวลานั้นเลยนะครับ ก็เรียกว่า HMM interpolation นะครับ ในส่วนของ adaptation เองเหมือนกัน เราก็พยายาม generate data เพื่อทำให้ ตัว โมเดล MLR มันสามารถทำงานได้ เราก็เรียกว่า simulate data นะครับ ก็มี 2 ส่วนนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างนะครับ ขอผ่านไปด้วยความรวดเร็วนะครับ ก็คือ generate ข้อมูลเพิ่มขึ้นมาใหม่ ให้สามารถ adapt ข้อมูลได้นะครับ ในส่วนถัดมานี่ก็เป็นลักษณะของการ เปรียบเทียบระหว่าง model selection แล้วก็ออนไลน์ accuracy ก็ ที่ SNR อันนี้เป็น S เป็นลักษณะของ SNR ต่างๆนะครับ 15 10 แล้วก็ 0 ยิ่ง SNR มากก็คือมีน้อย noise นะครับ ยิ่ง SNR น้อยก็คือน้อยมากนะครับ ก็จะเห็นว่าที่ SNR ต่ำๆเนี่ย accuracy มันจะสูงขึ้น แต่ที่ SNR สูงๆเนี่ย accuracy มันไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่นักนะครับ ก็ ผมก็คงมีเท่านี้ครับในส่วนของงานวิจัย ถ้าสมมติว่าท่านใดสนใจก็ติดต่อกลับไปครับ ในส่วนของ robust environment นี่ยังต้องการนะครับ มือวิจัยอีกเยอะนะครับ หัวข้อ topic ก็ ยังมีอีกเยอะ <laughs> นะครับ แล้วก็พยายามนะครับจะ ทำงานเพื่อที่จะทำให้ตัว System มันสามารถอยู่ได้ นะครับ จาก 62%ที่เห็นนะครับ ถ้ามันขยับขึ้นสัก 99%ถ้ามีคนทำได้นะครับ จากที่นี่เราก็ยินดีอย่างมาก
โอเคครับ ขอบคุณดรณัฐนันท์นะครับ ก็อันนี้คือ ถ้าคนที่ทำ speech recognition มาพอสมควรจะเห็นว่าปัญหาใหญ่ที่สุดมาก ๆ เนี่ย ของspeech recognition ในอนาคตใน 5 ปี 10 ปีข้างหน้าเนี่ย เรื่องใหญ่ที่สุดก็จะเป็นเรื่องนี้ คือเรื่อง robust speech recognition นะครับ speech recognition เนี่ยเราอาจจะมองว่าเป็นการ เล่นเกี่ยวกับ variation ถ้าเสียงที่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเสียงใครก็ตามไม่มี variation ไม่มี variance ไม่มีความแปรปรวน speech recognition ก็ต้องได้ 100%แน่ๆ แต่เนื่องจากในความเป็นจริงมันมี variation ไม่ว่าจะมาจากไหนก็ตามนะครับ มาจากการเปลี่ยนแปลงคนพูดที่แตกต่างกันไป การเปลี่ยนแปลง context หรือว่า กรณีที่มี noise อย่างอื่นเข้ามาปน ทุกอย่างทำให้ variation มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จึงเป็นปัญหาของ speech recognition นะครับ ถัดไปก็ guest speaker คนสุดท้ายนะครับ ดรรัฐภูมินะครับ ก็ จะมาพูดเรื่อง conversational user interface ก็อันนี้ speaker ฝากบอกมาว่าวันนี้ที่เตรียมมาเนี่ย ตั้งใจจะให้มาดูในเป็นพื้นๆในแนวแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าใครเป็นขา hardcore เนี่ย ก็สามารถเจอกันนอกรอบได้เสมอนะครับ ถ้าใคร hardcore นะครับ